แม่คะช่วงนี้ยุงเยอะ มีครีมทากันยุงหรือว่าสเปรย์กันยุงไหมคะแม่ที่เด็กใช้ได้และสามารถไล่ยุงได้จริงถ้าเป็นครีมทากันยุงหรือว่าโลชั่นกันยุงนะคะเนาะแล้วก็สเปรย์กันยุงนะคะที่บ้านของแม่โบก็จะให้ลูกชายใช้นี่เลยนะคะคินดี้นะคะถ้าเป็นทารก baby นะคะจนถึงอายุ 1 ปีนะคะคุณแม่สามารถใช้เป็นโลชั่นนะคะกันยุงของเด็กนะคะเนาะแบบนี้นะคะทาลงไปที่ลำตัวแขนขาลูกหรือว่าจะทาที่ใบหน้าลูกก็ได้ แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะโตมาที่อายุ 1 ปีขึ้นไปนะคะคุณแม่สามารถใช้เป็นสเปรย์กันยุงนะคะของคินดี้แบบนี้ได้ ก็สามารถที่จะพ่นไปที่เนื้อตัวลูกหรือว่าเสื้อผ้าลูกที่ลูกสวมใส่ได้ ถ้าเป็นลำตัวแขนขานะคะก็จะใช้เป็นสเปรย์ถ้าเป็นใบหน้าของน้องนะคะก็สามารถใช้เป็นโลชั่นกันยุงแบบนี้ได้ หรือว่าคุณแม่นะคะจะใช้เป็นสติกเกอร์กันยุงแบบนี้ก็ได้ค่ะสติกเกอร์กันยุงของคินดี้นะคะกลิ่นก็จะเป็นแบบสมุนไพรนะคะเนาะตะไคร้หอมนะคะที่ยุงไม่ชอบนะคะติดไว้ที่เสื้อผ้าลูกนะคะก็จะช่วยไล่ยุงได้ ยุงเยอะไม่อยากให้ยุงกัดลูกนะคะจะใช้เป็นโลชั่นกันยุงนะคะสเปรย์กันยุงแล้วก็แผ่นติดกันยุงนะคะของคินดี้เหมือนกันกับบ้านแม่โบก็ได้กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ